พ่อบ้านราชาปีศาจตอน 243 ข้าพอจะรู้ว่าพ่อบ้านจั่วต้องการจะสื่ออะไร ข้าพอจะนึกออกได้สองชื่อ โอ้ เขาคือใครกัน ตะเฒ่าเพลิงก่อเกิดชิ่วเยี่ยไห่ แม่มดจันทราเยือกแข็งเหอชิงเชียน เอ๊ะ ว่ายังไงนะตายายปีศาจพวกนั้นเหรอ ไม่ได้ไม่ไหวหรอก ปีศาจสองตัวนั่นมันเป็นพวกหัวดื้อ แม้แต่พวกประตูสวรรค์เคยเชิญพวกเขาแล้วแต่พวกเขากลับปฏิเสธ พวกสำนักประตูสวรรค์เลยใช้กำลังบังคับพวกเขาแต่ก็ถูกสวนกลับเสียหายหนักหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้ายุ่งกับพวกเขาอีกเลย โฮ้ แล้วไง พวกเขาแข็งแกร่งระดับไหนแล้ว ระดับแดนเทพขั้นห้า ข้าก็เคยได้ต่อสู้กับพวกเขามาแล้ว ถ้าสู้กันตัวต่อตัวข้าก็ยังพอเอาชนะได้ แต่ถ้าพวกเขาร่วมมือกันสู้เมื่อไหร่ แม้เป็นข้าเองก็แผ่นดินนี้คงมีแค่ห้าคนที่พอรับมือกับพวกเขาได้ ในแผ่นดินนี้นะ โอ้ ถ้าพวกเขาร่วมมือกันประสานไฟกับน้ำเข้าด้วยกันงั้นสินะ เช่นนั้นก็ดีเป็นอันตกลง พวกเราจะไปพบพวกเขาในวันพรุ่งนี้ แต่พ่อบ้านจั่วเราจะเชิญชวนพวกเขามายังไงอะ เชิญอะไรข้าเคยขอให้ใครร่วมมือดีๆเป็นด้วยเหรอ ผู้อาวุโสหลี่พอจะมีเม็ดยาเยือกแข็งเหลือสักสองเม็ดไหม ถ้าใครสงสัยให้กลับมาดูตอน 215 ได้เลยนะครับ ว่ายาที่ปรุงมาจากเลือดจิ้งจกจิ้งจอกอะไรน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นยังไง มันคือยาอะไร แน่นอนข้ายังมีก็นะเม็ดยาที่อัศจรรย์ตราตรึงในใจข้าซะขนาดนั้น จะทิ้งไปได้ยังไง ข้าชักตื่นเต้นแล้วสิว่าพวกนั้นจะเป็นยังไง <laughs> อะไรนะ เข้าไปแล้ว อยากไปก็ไปอยากมาก็มาเจ้าบ้านนั่นคิดว่าตระกูลหลัวเป็นโรงเตี๊ยมหรือไง เขาไม่รู้อะไรอีก3 วันจอมพลตูกูจะยกทัพกลับไปแล้วคุณหนูใจเย็นๆก่อน <sighs> ก็มันน่า ก็แค่รอส่งยุนไห่ก่อนแล้วค่อยไปก็ได้นี่ เหอะ ไอ้บ้านั่นมันไม่เคยเห็นใครในสายตาของมันหรอก ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย ใช่แล้ว ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้คนไร้หัวใจ พ่อบ้านจั่วนี่เจ้าไม่รู้ตัวเรื่องนี้จริงๆเหรอเนี่ย อ้าวนี่เขาบ้าจริงหรือแกล้งบ้ากัน 3 เดือนต่อมา นี่มันพวกเขาเคยสู้กันมานานเท่าไหร่ เอาซะพื้นที่แถบนี้กลายเป็นสภาพเช่นนี้เลย แม้จะอยู่แค่ระดับแดนเทพ แต่ถ้าทำได้ขนาดนี้ก็ไม่เลวเลย มันคุ้มแน่ๆถ้าได้พวกเขามาเข้าร่วมด้วย พ่อบ้านจั่ว พวกเขาคู่รักเคยต่อสู้กับอาณาจักรเทียนหยูและ แค่ได้ยินชื่อก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เคยต่อสู้กับอาณาจักรเทียนหยู แต่ถ้าให้ข้าพูดตรงๆ พวกเขามีนิสัยแปลกๆอยู่ เขาทั้งสองมีวิธีบ่มเพาะพลังที่แปลกประหลาดไม่เหมือนใคร จากที่พวกเขาย้ายมาอาศัยอยู่แถวหุบเขาที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้สภาพก็อย่างที่เห็นเละเทะไปหมด ถ้าทำได้ขนาดนี้ก็พอเข้าใจได้ ว่าทำไมพวกราชวงศ์ประตูสวรรค์ถึงยอมวางมือ พ่อบ้านจั่วสองคนนี้รักกันมากอีกทั้งยังแปลกๆ เจ้าต้องระมัดระวังคำพูดที่ใช้กับพวกเขาด้วย ถ้าพวกเขาคิดว่าเป็นศัตรูเมื่อไหร่พวกเขาคงร่วมมือกัน ซึ่งสองคนนี้เวลาประสานพลังกันจะเข้าขากันดีมาก ในตอนนั้นมีระดับแดนเทพถึง10คน แต่ก็ทำได้เพียงหนีตายจากพวกเขาเมื่อพวกเขาประสานพลังกัน เอ๊ะ เช่นนี้พวกเขาทั้งสองคงสำเร็จทักษะประสานใจกันแล้วสินะ เอ๊ะ ผู้อาวุโสหลี่ รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง แน่นอนอยู่แล้ว จากนี้ไปเป็นการชิงไหวพริบกันแล้วสินะ <laughs> หลีชิงเทียน เอ๊ะ ปราณไฟของตาเฒ่านี่มีความบริสุทธิ์มาก ชิวเยี่ยไห่นี่มันก็นานแล้วนะ แต่ดูเจ้าก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลยนะตาเฒ่าเอ้ย ยังจะปล่อยแรงกดดันแบบนี้ต่อหน้าเด็กหนุ่มวัยเยาว์คนนี้อีก เถอะข้าไม่สนใจหรอก ไม่ว่าเจ้าหรือพวกประตูสวรรค์มันก็เหมือนกันหมด แล้วไงตอนนั้นพวกเจ้ามากันเป็น10แต่พวกเจ้า หรือแต่พวกข้าก็มีแค่2คนเท่านั้น เฮ้ยตกลงยังทำไมแกมาอยู่ที่นี่ตาเฒ่าปีศาจฮะ ไม่มีอะไรที่แกจะมาเดินเล่นที่นี่คนเดียวหรอกนะ ตาเฒ่าเพลิงเลือดร้อนใจเย็นลงก่อน ข้าไม่ได้มาในฐานะศัตรูของเจ้า นี่คือนายน้อยของข้า ผู้ที่มีกายแท้เปลวเพลิงตั้งแต่กำเนิด ทำให้วิชา กายสถิตมังกรไม่เหมาะกับร่างกายของเขา ข้าได้มอบหมายจากท่านเจ้าสำนักให้เขามาเป็นลูกศิษย์ของเจ้า ปล.กายสถิตมังกรเป็นวิชาประจำของพวกตระกูลสวรรค์ หรือพวกประตูสวรรค์ เอ๊ะ ลูกศิษย์เหรอ พวกประตูสวรรค์ก็มีเคล็ดวิชาตั้งมากมายทำไมต้องเจาะจงมาเป็นข้ากัน ฮ่าฮ่า ที่เจ้าพูดเจ้าไม่รู้เหรอ แม้สำนักประตูสวรรค์จะมีเคล็ดวิชามากมาย แต่ก็ไม่มีวิชาไหนจะเหนือไปกว่ากายสถิตมังกรแล้ว และนายน้อยข้าก็มีความสามารถสูงอย่างมาก เขาต้องการวิธีบ่มเพาะพลังธาตุไฟที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักร ข้าก็เลยพาเขามาหาเจ้า ซึ่งตาเฒ่าเพลิงก่อเกิดคือเจ้านั่นแหละ ในแผ่นดินนี้เรื่องนี้ใครๆก็รู้ ว่าฝีมือของเจ้านั้นไม่เป็นสองรองแม้แต่7ราชวงศ์ นี่มันก็จริงนะ แต่ราชวงศ์ประตูสวรรค์มันก็ หลีชิงเทียน เจ้านี่ตั้งแต่ไปอยู่กับพวกประตูสวรรค์ก็รู้จักห่วงคนอื่นเป็นด้วยเหรอ <laughs> ถ้าเจ้าต้องการให้ข้ารับเด็กนี่เป็นศิษย์จริงๆก็ควรให้เจ้าสำนักพามาเอง แต่เห็นเจ้ายอมทำตามเจ้าสำนักที่ส่งมาโห เจ้าคงกลายเป็นหมารับใช้ของพวกมันเต็มตัวแล้ว ว่าข้าเป็นหมาเหรอ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะได้เป็นหมารับใช้อีกตัวถ้าได้โดนหนอนไหมโลหิตเข้า แล้วเท่าเพิงเลิกพูดพร่ำได้แล้ว ตกลงเจ้าจะรับเขาเป็นศิษย์ไหม ข้าขอปฏิเสธ เจ้าขอให้ข้ารับนายน้อยของเจ้าเป็นศิษย์ทั้งๆที่เจ้าเคยพาคนมารุมข้าเป็นสิบ หลี่ชิงเทียน เจ้าจะหน้าด้านก็ไม่เหลือให้มันเพลาๆลงหน่อยนะ <laughs> ข้าอยากจะตบปากมันจริงๆ ผู้อาวุโสหลี่ นี่น่ะเหรอคนที่ท่านคุยนักคุยหนาว่าแข็งแกร่งมาก ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะพาข้ามาดูตาแก่นี่ แต่พอข้าได้เห็นจริงๆแล้วตาแก่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรเลย ถ้าเทียบกับผู้อาวุโสในสำนักเราหลายท่านแล้วยังจะดูเข้าท่าซะมากกว่าด้วย เพ้อเจ้อพวกมันเคยยกกันมาเป็นสิบ และข้าก็ไม่เคยพ่ายแพ้พวกมันเลยสักครั้ง กล้าดียังไงมาว่าข้าด้อยกว่าพวกตาแก่ในสำนักของพวกเจ้ากันฮะ เรื่องนั้นมันก็ใช่ ดูสิ เจ้าใช้เพลิงเผาภูเขานี่ได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็เพราะเจ้าไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย และปราณไฟเจ้าคงไม่พอเพียงพอ พวกประตูสวรรค์มีนายน้อยโง่ๆแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาไม่รู้จักการประมือของปรมาจารย์สองคนได้ยังไง ไอ้หนู ข้าไม่ตลกด้วยกับพวกเด็กน้อยโง่เขลาหรอกนะ และเจ้าก็ต้องรู้เอาไว้ด้วย ข้าไม่ได้ต้องการเผาภูเขาลูกนี้เว้ย แต่เป็นการต่อสู้ประมือของข้ากับภรรยาต่างหาก โอ้ สุดยอด ที่พวกท่านทำได้ขนาดนี้เพราะมาจากการประมือกัน แม้แต่ผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักเราก็ทำไม่ได้ขนาดนี้ เด็กน้อยเอ้ย ท่านผู้อาวุโสภรรยาของท่านสุดยอดมากๆเลย นางเกือบแช่แข็งไฟของท่านได้แล้ว ภรรยาของท่านคงมีฝีมือสูงกว่าสามีแบบท่าน ท่านช่างน่าสงสารจริงๆ โอ้ย จั่วฟานมันเอาอีกแล้ว ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับ